สวัสดีครับผมบอย joystickthai นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปิดกล่อง Platinum ปี สองพันสิบเอ็ด เดือนเมษายนนะอันนี้ก็เป็น เป็นกล่องสูงสุดของเดือนเมษายนเนาะก่อนหน้านี้ก็จะมีกล่องเงินกล่องทองนะแล้วก็จะเป็นกล่อง Platinum นะกล่องสีม่วงอันนี้นะฮะอันละแปดร้อยบาทเหมือนเดิม ของที่ได้ก็จะมี top สามสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งหมดเลยนะเออสามใบ top ห้าสิบ สามใบ top ร้อย สามใบนะครับเงินอีกทั้งหมด สามล้านนะฮะแล้วก็ เอ่อ เอ็ม พี อีก สองหมื่น ก็เงินสามล้านก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ไอ้แพ็คที่มันแบบได้เงินชัวร์ๆนี่ก็จะเป็นอันนี้เนาะ จะเป็นแบบสิบสองล้านหกร้อยสี่สิบบาทนะฮะ คืออันนี้ถ้าเราเปิดเท่าไหร่ถึงจะคุ้มก็คือ เท่าไหร่วะ เอ่อสิบสองล้านใช่ไหม สิบสองล้านเฮ้ยหกร้อยสี่สิบเนาะหกร้อยสี่สิบบาทหารสิบสองล้านก็เท่ากับตก เอ็ม ละห้าสิบสามบาทนะ ห้าสิบสามบาทหารแปดร้อย เอ่อแปดร้อยหารห้าสิบสาม สิบห้าหรอ ควรจะเปิดให้ได้สัก สิบห้า เอ็ม ใช่ไหมจากกล่องแปดร้อยเนี่ยต้องได้ สิบห้า เอ็ม นะแต่ว่ามันมีมันมีไอ้สามล้านฟรีๆมาอยู่แล้วใช่ไหมก็คือถ้าเปิดได้ สิบสอง เอ็ม เนี่ยนักเตะเนี่ยก็ถือว่าคุ้มละ นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า เอาอันเดียวพอแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เข้าไปเปิดอันอื่นเล่นดีกว่า โอเค อ่าอันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามใบนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราก็ไปเปิด ไอ้ top ร้อยก่อนเลยแล้วกันนะ แพงสุดก็นะตามนั้นอีบานะปี สองพันสิบเอ็ด ลามอนนะครับโรนัลโดรับเบนอาเกโรนะวีดิตอะไรพวกเนี้ยก็นักเตะแพงๆก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถูกสุดก็เกือบเกือบแสนนะครับ แต่หลักแสนเราไม่สนเราสนแต่หลักล้านนะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดกันเลยแล้วกันได้ลุ้นทั้งหมดเก้าใบนะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคใบแรกครับ ปึ้งไมคอนนะห้าแสนเก้าใบที่สอง เฮ้ย เย็ดแค่ อีบามาครับผมสามสิบเจ็ดล้าน โอ้โหวันนี้มันดวงอะไรเนี่ย ไม่ตกใจดิ ก็คนมันดีใจอ่ะ โอ้โหแบบไม่อยากจะเชื่อ อืม เกิดมาไม่เคยได้ของอะไรดีขนาดนี้เลยเนี่ย อีกใบหนึ่งนะฮะใบอันนี้แค่ top ร้อยนะนี่ยังไม่ได้เปิด top แบบเล็กๆเลยอ่ะ
แกดูเวอร์เลยปะ
เวอร์อะไรแกไม่เข้าใจหรอกแกไม่ได้เล่นเกมแล้วหน่อย โอเคครับเดี๋ยวใบต่อไปนะฮะ อือหือซาบี้นะครับอีกสามล้านสองล้านเก้านะแค่นี้คุ้มละอันอื่นไม่ต้องเปิดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปเปิด top ห้าสิบกันต่อครับผม อ่า ใบแรกนะฮะ ชิวๆนะครับผม เตียโก้ซิลวานะครับ หนึ่งล้านจิ๊บๆนะ ใบที่สองครับผม เนม่านะครับ หัวยังฟูอยู่เลย top ห้าสิบนี่มันไม่ค่อยได้ดีๆกันนะ สังเกตว่าเวลาแบบเปิดพวก สองพันเจ็ด สองพันสิบ อะไรอย่างเงี้ย top ห้าสิบนี่ไม่เคยได้แบบมีแสงเลย โอเค ใบต่อไปครับผม ลูนี่ หกล้านเก้า เย็ดเค ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีวันนี้ เซฟลูกก่อนนะ นี่ยังเหลือ top สามสิบอีกสามใบแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลยแล้วกันฮะ ลูนี่นี่กำลังอยากได้พอดีเลยนะ เอ้ย อีบาร์ก็อยากได้พอดีเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อแล้ว โหโคตรคุ้มนะ โอเคครับผม top สามสิบนะ ใบแรก ปึ้ง ลูก้าโมดิช โมดิชนี่ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ได้ครบหมดเลย ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท โอเคนะครับ ใบที่สองนะ ไปเลย ดานี่อัลเวสนะครับผม ปี สองพันสิบเอ็ด ก็ถือเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะ พลังน่าจะเยอะสุด เยอะกว่า ปี ดับเบิลยู นะสำหรับอัลเวส ส่วนใบสุดท้ายครับ ขอแบบ สิบล้านเน้นๆสักตัวหนึ่ง ใบท้าย ปึ้ง โอ้โห สัตว์นอยเออร์นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะโหวันนี้แบบโคตรคุ้มเลย นี่ตั้งแต่เล่นฟีฟ่ามายังไม่เคยเปิดอะไรได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เติมมาจะเป็นแสนอยู่แล้ว สำหรับเงินที่ผมได้จากการเปิดรอบนี้นะฮะ เออ อยู่ไหนวะเนี่ย เออ ไปหน้าขายนะครับ เออ อีบาร์นะครับ สามสิบเก้าล้านนะ สามสิบเก้านะครับ บวกลูนี่ปี สองพันสิบเอ็ด บวกอีกหกล้านหนึ่ง หกจุดหนึ่ง บวกกับโมดิชนะครับ ห้าจุดสาม บวกกับ อัลเวสนะครับ สามจุดสามจุดหก แล้วกัน บวกกับ ซาบี้นะครับ สองจุดเจ็ด ล้านนะครับ สองจุดเจ็ด ล้าน ที่เหลือก็ตัวขยะขยะไม่ต้องไปนับแล้วกันเนาะ รวยแล้ว ทีนี้นักเตะทั้งหมดผมได้ ห้าสิบหก ล้านนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราขายนะ หักภาษีเราจะเหลือกันเท่าไหร่ คือมันคุ้มอยู่แล้วอะ ไม่ต้องพูดถึงอะ เท่าไหร่วะ ห้าสิบหก ล้านนะครับผม ห้าหกศูนย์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 นะฮะ หัก พี ซี หัก วี ไอ พี ก็จะเหลือทั้งหมด สี่สิบสี่ ล้าน บวกอีก สาม ล้านเป็น สี่สิบเจ็ด ล้าน ก็คือ แปดร้อย เนี่ยผมได้ทั้งหมดเกือบ ห้าสิบ ล้านเลยนะ สุดยอด สุดยอด ก็เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากได้หีบาตามผมก็ลองไปซื้อมาเปิดเล่นกันนะ ตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่น เอ่อ เติมเชลได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าแลกแคชนะครับ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถึงวันที่เจ็ดเท่านั้นนะ ก็สำหรับ เอ่อ พาเจ๊งคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ